สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันในเกม Free Fire ในโหมด ซี ซี อย่างเช่นเคย
น่ากิน ให้โอ้ยเล่นที่ไอ้กิน
จะมาขึ้นแรงแดงกันนะครับวันนี้ ไปเริ่มเกมกันกันเลยครับผม เดี๋ยว แบกเราหน่อยนะแบกเราด้วยนะ
กูเป็นที่สันชัด
แบกเราด้วยนะ
อะไร
ตัวเองแบกเราด้วยนะ
เพื่อน เพื่อนฮัลโหล
เดี๋ยว เราเล่นไม่ค่อยเก่งแบกเราด้วยนะ
แล้วเพื่อน
กินเอาไปก่อนดี
ครับ
โอ้ยสองตัวครับสองครับสอง จะเก็บสองหรือเปล่าคอยดู โอ้ยเก็บไปสองครับผมโอ้ย
First blood. Double kill.
เก็บไปสองเป็นไงล่ะไอ้สาม
Double kill.
เป็นไงล่ะสาม เก็บเรียบไปดิเก็บสองไปดิ Yes เค
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราอายุสิบสาม
เก็บสองเว้ยเฮ้ยเก็บสองเว้ยเฮ้ย
เราอายุสิบสาม เธอที่เรา อะไรนะ
หัวทุกเม็ด
นี่เพื่อนนะพี่
มีคนมีคนด้านผม
First blood.
อยู่ตรงต้นไม้อะพี่ตรงต้นไม้อะ
ล้มไปดิทำอะไรอยู่ครับนั่นน่ะ ก็ล้มไปดิ
Double kill.
หลังหลังหลังเพื่อน
พี่ไปเก็บตองควายผมหน่อยพี่
หลังหลังหลัง มันเข้าหลังเพื่อนแล้ว
หนึ่งเจ็ด
หลังแล้วหลังหลังหลัง มันอยู่ด้านบนที่เกิดมัน โอเค
Triple kill.
สวยพี่สวย
พี่อยู่ตกข้างล่างพี่ตกตรงข้างล่าง
มาลีก็มาว่ะ จะขึ้นแรงแดงได้ไหมวะคืนนี้อยากรู้จัง
พี่เอาพี่เอาไปดิ
อยากขึ้นแรงแดงจังคืนนี้
เอ้ยเอาฟังผมเป็นไหมอ่ะ เอาเรื่องไหนว่าเป็นไง เอาแล้ว
จัง
Blood.
กูดเลยว่า ไม่มีใครมาช่วยเลยใจร้ายจัง
เอาสอง
ไม่เป็นสุภาพบุรุษเลยอ่ะนาย ไม่มาช่วยเราเลย สุดโค่ย ขอบคุณนะ
พี่เจ๊วะพี่
อะไรนะเนี่ย
มันอ้อมหลังนะเพื่อน ระวังหน่อยมันอ้อมอ้อมหลังนะเพื่อน มันไปเดี๋ยวมึงไงแก
First blood.
ไปยิงพี่ผม
มันอยู่หลังตู้ตู้เทนเทนเนอร์ครับ มันไปหาแล้วครับ เล่นอะไรกันครับเนี่ย เวนเอ้ย
Double kill.
เพื่อน
ครับผม
ทำอะไรอยู่อะเพื่อน
ไม่มีปืนชาตินะ
เรา เราหา
Double kill.
มวยกินแบบว่ากินกี่ใบ
พี่แล้วพี่ชื่ออะไรนะพี่
พี่ชื่อแบงค์ แบงค์
โทษโทษครับโทษโทษโทษ
ชื่อแบงค์
ขอโทษ ขอโทษ
พี่แต่ผมชื่อบาสนะพี่นะ พี่ผมชื่อบาสนะพี่ บาส
ฟัง
First blood. Double kill.
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เจอของเทพไปดิ
ไม่อยู่ในเกตเดียวกับแม่
เอาดาวกูคืนมา ขอหนึ่งดาวนะครับ ขอนะครับ ช่วยแบกผมด้วยนะครับ ผมเป็นไข่นี่ครับ ไข่ ไข่ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ kemnat gamer กูยิงอะไรวะเนี่ย
โอ้โห ต้องคนลบถึงยาวนะคะ
มันอยู่ไหนวะ ล้มหนึ่ง ล้มสอง ล้มสาม
First blood.
ล้มสามเป็นไงล่ะ เจอเก็บสามเป็นไงล่ะ
Double kill.
เป็นไงล่ะ เจอเก็บสามไปอ่ะ เป็นไงล่ะน้อง เห็นแล้วยังว่าคนเทพแบบไหน ไอ้เหี้ยมันมีคนมาชุบ
Double kill.
เก็บไปสามเป็นไงล่ะ ร้องดิ ร้องดิ เจอของจริงก็ไป ไม่ได้เก่งอะไรแล้ว
เจ้าพ่อกันเด่นเดินมาเป็น พ่อกันเด่นอยู่ที่
ในเรื่องเก่งอะไม่ได้เก่งอะไรหรอก แต่ก็มีพอมีฝีมืออยู่บ้าง อย่าลืมเข้าไปกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะ ช่อง kemnat gamer เคมเมอร์ เคมเมอร์ ล้มไปหนึ่ง
เกมนัด
มันขึ้นข้างบนแล้ว
First blood.
<laughs> เหี้ยเอ้ย มันอยู่ข้างข้างบนหนึ่งตัว มันมันมันโดดลงมาช่วยเพื่อนมันแล้ว
ไอ้หนุ่มตายแล้วทำไมยิ่ง
อยู่หลังตู้โกเดนเนอร์
แม่ได้โยน ไดมอนด์เปิดแบกมาเรามั้ง
ยิงดิ
Kill.
เฮ้ยเหี้ยยิงอะไรวะ
ทำไมไม่ไอ้วงตายแล้วเนี่ย
มันยิงเหี้ยอะไรวะ ไปหัดเล่นมาใหม่ไปน้องไป ไม่อยากจะโชว์เลยแต่ว่า ไม่อยากจะพูดอ่ะ
เวลา เวลายิงกันดูพวกมือเดินได้ เดินกดไปหลัง พอกดได้ อย่าหยุดนิ่ง เดินซ้ายขวาซ้าย คือกระโดดถ้ายิงนิ่งๆเราตายอยู่ ผมมันสามารถเล่นได้ ลองรถมันแบบลงมันเยอะนะ
เจ็บไปดิเจ็บไปดิ
First blood.
เจ็บไปดิ เจ็บไปดิเป็นไงล่ะ เจอ พี เอส คิว อันคูไปเป็นไงล่ะ
Double kill. Triple kill.
ไม่อยากจะโจ้เลย ก่อนจะยิงมึงวัดองศาแล้วยังวะ
เที่ยวไว้อย่าหยุดอย่างนี้อย่ายิง เดินซ้ายกดไปหลัง กระโดด เวลาเราว่าปืนปืนมันบานแล้วก็หยุดยิงแล้วก็กดโดดก็คือยิงไหม ตรงนี้นานๆมันบานไม่รู้ไหมเดี๋ยวโต๊ะ
กูเจอบรบบรมอาจารย์แล้ววะนั่งสอนอยู่เนี่ยสุดยอดเลยมึง ยิงได้กี่ตัวแล้ววะ
First blood.
ชุกชุกหนีก่อนหนีก่อน เป็นไงล่ะเจอวิจารหนีกูไปเป็นไงล่ะยิกกูไม่ทันดิ มันอยู่ที่บันไดหมดเลยสามสามที่ตัว เฮ้ยเหี้ยได้เพื่อนเฉย
เราเต็มโลกเลย
Double kill.
เหี้ยเอ้ย
เราลงไปแล้ว
โดนระเบิดเหี้ย
เกมจุกเลยจุกเอานะมึงไปไหน
จุบอะไรเหี้ยกูโดนระเบิดนอนอยู่เนี่ย
Double kill.
ถ้าเหลือกุ้งยังเต็มร้อยไม่ตายหรอ
เหี้ย ระเบิดมาจากไหนไม่รู้เหี้ย
ยิงก้าวว่าล่ะเดี๋ยวผมเหลือกุ้งนอน
ช่วยหน่อยเพื่อน
ช่วยด้วย
อืมอืม
ช่วยด้วย
นี่แหละยืนยิงกัน โอ้โอ้ตายกูตายยิง
เหี้ย เล่นอะไรไม่รู้ไม่ช่วยเพื่อนเลยว่ะน่าเบื่อว่ะ น่าเบื่อจังว่ะ
เด็กอยู่เล่นเลยวะ
วันเล่นไม่ตาย อยู่ในมอนแต่ว่าบ้านนี่เล่นกาก
โอ้โหนู่นเลย โดดเด้งเด้งแบบนี้ตายวงไงนู่นตั้งไว้แล้ว ออกมาว่ามีนู่นอยู่
ดังหลังหลังเฮ้ย
Triple kill.
ไอ้เหี้ย
แต่เล่นแบบนั้น เลยอันนี้ตรง
เก่งจังเลย
เดินนาทีนี่มันไม่ยิง
โอกาสยิงยังไม่ยิงไอ้เหี้ย
พรุ่งนี้หนังยาที่เจอในคนไฟ เพื่อมีเจอในคน
ไปคน
ว่าที่บาจี เอง
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง ระวังด้วยมันอยู่หลังตู้คอนเทนเนอร์ เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งมันกำลังปัญญาอยู่ หลังเก้าหลังเก้า
อยู่ไหนวะเด็กนี่
มันอยู่หลังหลังเสาเนี่ย นี่หลังหลังตอหม้อเลย เฮ้ยเหี้ยมันตั้งไอวอลไว้ ชุไอ้ไอ้ยา
First blood.
สัตว์เอ้ย
ต้องเลยเบอร์มามัน
อีก น้อง
อืม
ผมยิงล้มไปสองแล้วเมื่อกี้
Double kill.
แต่ตายนี่
เออ
แต่ผมยิงล้ม
โอ้ย
ผมยิงล้มไปร่องแล้วก็ยัง โอ้มันตั้งไงวะเก่งเลย หลังมา
เหลือตัวเดียวเลยนี่
หลัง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 
ข้างล่างกลางล่างกลาง
เออมามายัง
ปิดเกมได้เลยปิดเลยสิวะ
อะไรแต่ผมเลยลงมายุบก่อน
Double kill.
เออ
อ๋อ แล้วมันอยู่ไหนวะ
เนี่ยยืนตอนนี้
อยู่ทางข้างล่างนี่นะเดี๋ยว
สามสองแน่ผมว่า
มัน มันเหมือนเราปุ้ง
เดินเข้าไปดิเพื่อนเดี๋ยววงบีบมันเล่นยาก ไม่หาที่จะได้เปรียบวะ มันเล่นสะดวกกว่า
อยู่ใต้ดีนะ
มันอยู่หลังกล้องทีเดียมหลังกล้องทีเดียมระวัง
อืม
ข้างบน
เบิ้ลเบิ้ลโอเคสวย
มาไหม
มาดิ
แล้วมันจะออกมาได้ยังไงมันเจอวงบีบแต่เอ้ย
Triple kill.
สวย สวย